มาพี่น้อง มา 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 มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาล้างเห็ดซอยแหน่พี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดขมเนาะ เห็ดยูคา ล้างเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดขม เห็ดยูคา เอาไปก้อยเนาะ เอาไปก้อย เอาไปแกงกะแซ่บ แต่ว่าเห็ดขมนี่มันสิขมเนาะ เฮาก็เอาไปต้มก่อน ต้มสองสามน้ำพี่น้อง ใส่หมากหุ่งนำ ใส่ใบหมากสีดานำ เพื่อลดความขม เห็ดเผิ้งขมว่าซั่น เห็ดยูคา โอ้ ดอกนี่มาใหญ่แท้พี่น้อง เบิ่งแหน่เป็นหยัง ว้าย เห็ดเผิ้งขม มื้อนี้มาชวนพี่น้องล้างเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ล้างเห็ด มันจะดอกงามๆ เนาะ มึงแน่ มึงแน่ อันนี้เห็ดแดง เห็ดแดงหรือเห็ดนาแล อันนี้มันแม่นเห็ดนาแลนี่ แม่นบ่
เออ แลมันก็แลไปโลด
<laughs> บ่แม่นเห็ดนาแลแล้วนี่ เห็ดนาแลว่าซั่น อันนี้เห็ดแดง เห็ดแดง เห็ดแดง บ่ได้ไปเก็บเองเด้อพี่น้อง นี่บ่ได้ไปเก็บเอง พอดีย่าเพิ่นเก็บมาพี่น้อง มา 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 มาล้างเห็ดนำกัน เดี๋ยวมื้อนี้สิแกงเห็ดสู่กินพี่น้อง แกงเห็ดซดน้ำโกกๆ เนาะ นี่ เห็ดแดง อันนี้เห็ดยูคา เห็ดขม เห็ดเผิ้งขม พี่น้อง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ดอกตุ่มๆ ดอกน้อยๆ ตุ่มๆ นี่ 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 มื้อนี้ก็จะมาล้างเห็ดจ้ะพี่น้อง ล้างเห็ดเอาไปแกง วิธีลดความขมของอัน ไอ้เห็ดยูคานี่ก็สิต้ม ใส่ใบหมากสีดา หมากสีดา ใบหมากสีดา คันภาษากลางเขาก็เอิ้นฝรั่งเนาะ ใส่หมากหุ่งพร้อม ต้มประมาณสามน้ำพู้นแหละพี่น้อง มันจั่งสิลดความขมได้ ต้มสามรอบ ต้มรอบหนึ่งก็เทน้ำทิ้ง ก็เปลี่ยนน้ำ ต้มเปลี่ยนน้ำเนาะ มา มาพี่น้อง มาล้างเห็ดนำกัน ได้หลาย มื้อนี้ได้หลาย ช่วงนี้เห็ดออกพี่น้อง เห็ดออกหลาย บ่ได้ไปเก็บไกลดอก เก็บนำบ้านนี่แหละ นี่เห็ดเผิ้งขม เอาไปก้อยคือสิแซ่บเนาะ เนาะ ได้หลายอยู่เด้นี่ เห็ดเผิ้งนี่ เราต้องแกงแยกเนาะ เห็ดบ่ขมก็แกงอีกอย่างหนึ่ง เห็ดขมก็แยกแกงอีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดพี่น้อง ช่วงหน้าหาเห็ด อันนี้คือตัดขูดดินออกตรงขามันน่ะจ้ะ เนี่ย ขูดตรงขาออก มา มาพี่น้อง มาซอยล้างเห็ดเด้อ ย่าเพิ่นไปหามาพี่น้อง คุณแม่บ่ได้ไปหาดอก ย่าไปหามา ได้หลายอยู่เด้มื้อนี้ เสียดาย สิตัดก็เสียดายเนาะ ขูดดินออกเนาะ แดง